สิ้นสุดการรอคอย สุพรีมเปิดตัวเจ้าของเสื้อหมายเลข 6 สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ สุพรีมชลบุรีอีเทค เจ้าของอันดับที่ 3 วอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย 2021 ประกาศคว้าตัวกรรณิการ์ ธิปะโชติ นักตบสาวตัวเก่งอดีตผู้เล่นดีกรีทีมชาติไทย เข้าเสริมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่เจ้าตัวจะสวมเสื้อหมายเลข 6 ลงสนาม ช่วยทีมล่าแชมป์ไทยแลนด์ลีกในฤดูกาลนี้ กรรณิการ์ตัดสินใจย้ายร่วมทัพโลมาสีชมพู หลังจากหมดสัญญากับขอนแก่นเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา และจรดปากกาเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการตั้งแต่เดือนสิงหาคมก่อนที่สุพรีมจะปล่อยตัวกรรณิการ์เพื่อไปร่วมทัพนครราชสีมาคิวมินซีวีซีเป็นการชั่วคราวในการแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียที่เพิ่งจบลงไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา อดีตตัวตบทีเด็ดของอยุธยา ATCC กล่าวว่าตนเองรู้สึกตื่นเต้นมากที่ย้ายมาร่วมทีมสุพรีม เพราะจะได้ลงเล่นร่วมกับผู้เล่นระดับแนวหน้าของเมืองไทยหลายๆคน รวมทั้งยังจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับทีมงานผู้ฝึกสอนระดับประเทศ ส่วนเหตุผลสำคัญในการย้ายทีมครั้งนี้คือ การได้พบกับประสบการณ์ใหม่ๆในการลงเล่นค่ะ ทั้งนี้นะครับคาดว่ากรรณิการ์จะได้ลงประเดิมสนามในสีเสื้อนะครับ โลมาสีชมพูในรายการ Z Thailand Volleyball Invitation นะครับศรีสะเกษ 2021 ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 9 ถึง 21 พฤศจิกายน 2564 ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับกรรณิการ์ ธิปะโชติด้วยนะครับ ที่ย้ายมาร่วมทัพสุพรีมชลบุรีอีเทคสู้ศึกใน Thailand League ฤดูกาลนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ รบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่างยอดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่ช่างยอด จะอัปเดตให้ทุกคนชมฟังทุกวันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ